ยินดีต้อนรับสู่สมวยรถมือสองเจ๊น้อยสาขาชุมแสงค่ะ วันนี้เราจะมาพาชมบรรยากาศรถภายในร้านของสมวยรถมือสองสาขาชุมแสงนะคะ ว่าภายในร้านมีรถอะไรกันบ้าง เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมรถ เราหันมาดูก่อนว่า ถ้ามาจากตัวเมืองนครสวรรค์มาอำเภอชุมแสงนะคะ มาเส้นหลักเลยค่ะแยกอำเภอชุมแสง 25 กิโลถึงร้านเราเลยนะคะถึงร้านเราป้ายร้านเราเป็นแบบนี้นะคะ ร้านเราก็จะเป็นร้านที่แปลกประหลาดน่าจะแปลกประหลาดที่สุดที่สุดในประเทศไทยเลยก็จะว่าได้ เป็นร้านขายรถด้วย แล้วก็ขายปลากระพงเป็นด้วย เพราะว่าเจ๊น้อยเป็นคนมีสองอาชีพนะคะ นี่นะคะหจก.สมวยบริการสาขาชุมแสงนะคะ ซื้อขายรถยนต์แล้วก็รับจัดไฟแนนซ์แล้วก็ขายพรบขายประกันรถด้วยนะคะ ประเภท 1 2 3แล้วก็ยังมีนริศักดิ์ฟาร์มปลากระพง ก็จำหน่ายปลากระพงเป็นๆแล้วก็ลูกปลากระพงนะคะ ซึ่งเอาเป็นปลากระพงเนี่ยเป็นปลาน้ำเค็มนะคะ เอามาเลี้ยงในน้ำจืด แล้วก็ขายทุกวันแล้วก็ขายทั้งปีเลยค่ะอ่ะ ต่อไปนอกเรื่องเยอะแล้วเอามาชมรถกันดีกว่า สำหรับคันนี้นะคะ เริ่มต้นด้วย Honda Brio คันนี้นะคะ เป็นปี 2013 ค่ะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ได้เป็นเครื่อง 1.2 เกียร์ออโต้เลยนะคะ เป็นรถที่แบบ ค่างวดเบาๆเลยค่ะ ค่างวด 3,900 บาทตลอดสัญญา 6 ปีเลยนะคะสำหรับคันนี้ถ้าใครมองหารถเก๋งส่งถูก เจ๊น้อยแนะนำคันนี้เลยค่ะ และได้ประหยัดด้วยนะคะ เครื่อง 1.2 เองค่ะ สำหรับคันที่ 2 นะคะ เป็นรถยอดฮิตตลอดกาล คันนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ คันนี้ เป็น Toyota Yaris a t i v นะคะ คันนี้เป็นปี 2000 จดทะเบียนรุ่นปีคศ 2019 จดทะเบียนปี 2020 ค่ะ คันนี้ได้เป็นเครื่อง 1.2 เกียร์ออโต้นะคะ และที่สำคัญได้เป็นตัวท็อปค่ะ กดปุ่มสตาร์ท มีสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ คันนี้ค่อนข้างพร้อมใช้อย่างสุดๆหมดก็เป็นอะไรที่เจ๊น้อยสรรหามานะคะสำหรับรถที่ออปชั่นเต็มๆ แบบนี้เจ๊น้อยจะสรรหาเข้ามาเลยนอกจาก Isuzu X Series แล้ววันนี้ก็เอา Toyota Yaris a t i v ตัวท็อปๆแบบนี้มานำเสนอกันเลยค่ะ คันนี้เปิดราคาที่ 350,000 บาทนะคะ พูดเยอะลืมเปิดราคา เดี๋ยวลูกค้ารอฟังอ่ะคันนี้ 350,000 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ยังอยู่กับ Toyota รถแบรนด์หลัก Toyota Yaris คันนี้นะคะ เป็นปี 2012 ค่ะ คันนี้ได้เป็นเครื่อง 1.5 เกียร์ออโต้นะคะ ก็ค่างวดเบาๆอยู่ที่ 3,900 บาท 6 ปีตลอดสัญญากันไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะต่อไป เราก็ยังอยู่กับ Toyota อีกแล้วสำหรับ Toyota คันนี้นะคะ เป็น Toyota REVO นะคะ คันนี้ได้เป็นปี 2018 เครื่อง 2.4 เกียร์แมนนวลนะคะ คันนี้เป็นตัว J Plus นะคะ ก็ราคาเอาเท่าไหร่ดี คันนี้ขอเป็น 290,000ก็แล้วกันอ่ะ290,000เลยนะคะ คันวันนี้นะคะอ่ะไปตามนี้นะคะ ต่อไปเรามาอยู่กับอีซูซุกันบ้างค่ะอีซูซุคันนี้นะคะ ได้เป็นสีดำตัวยกสูง เป็นแคปตัวยกสูงนะคะ คันนี้เป็นปี 2016 ค่ะ เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ คันนี้ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มองหารถกระบะเกียร์ออโต้นะคะ เจ๊น้อยก็สรรหามาไว้รอเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะคันนี้เจ๊น้อยเปิดราคา ที่ 390,000 บาทค่ะ 390,000 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปเราอยู่กับอีซูซุอีกแล้วค่ะอีซูซุคันนี้ก็ของเขาก็จะเป็นโฉมต่อจากคันนี้นะคะคันนี้จะเป็นโฉมนี้ก็อันนี้อายุมากกว่า แล้วก็ต่อมาก็เป็นโฉมนี้นะคะ เราก็จะไล่ step มาแบบนี้เลย สำหรับอีซูซุคันนี้ได้เป็นปี 2020 นะคะ เป็น cab ตัวยกสูงค่ะ เครื่อง 1.9 เกียร์ manual นะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันแบบโคตรๆเลยค่ะ เครื่อง 1,900 ได้รับความนิยมมากนะคะ ในขณะนี้เจ๊น้อยเปิดราคาที่เอาไป 430,000 บาทค่ะ ต่อไปเรามาอยู่กับรถค่างวดเบาๆ แบรนด์รอง แต่ น่ารักนะคะคันนี้เป็นมิตซูบิชิไททันค่ะ ได้เป็นรุ่นปีคศ 2014 จดทะเบียนปี 2015 กันเลยค่ะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 จุดเท่าไหร่นะช่างตาคันนี้
2.5 ครับ
เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ เดี๋ยวช่างตาดูเหงาเหงาหงอยๆเพราะอากาศมันเป็นใจเหนือทำง่วงๆทักสักหน่อยอ่ะสรุปเป็นมิตซูบิชิไททัน cab นะคะ คันนี้เป็นรุ่นปีคศ 2014 จดทะเบียนปี 2015 เครื่องยนต์ 2.5 ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ คันนี้190,000 บาทค่ะ หรือส่งงวดเพียง 4,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ต่อไปเราก็จะไปอยู่กับโตโยต้านะคะสำหรับโตโยต้าคันนี้นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะอ่ะเป็น cab ตัวยกสูงได้เป็นปี 2019 กันเลยค่ะคันนี้เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ manual นะคะคันนี้เจ๊น้อยเปิดราคาที่เอาไป 420,000 บาทค่ะ 420,000 บาทนะคะอ่ะเดี๋ยวเราตามกันมาเลยนะคะสำหรับรถร้านของเจ๊น้อย ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ต่อไปเรามาอยู่กับรถยอดฮิตค่ะ ยอดฮิตนะคะคันนี้ทำไมถึงยอดฮิต มันเป็นโตโยต้ารีโว่ค่ะ คันนี้ได้เป็นปี 2019 เลยนะคะ เป็น 4 ประตูตัวยกสูงค่ะ คันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ออปชั่นตัว E ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เจ๊น้อยเปิดราคาที่เอาไป 550,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาอยู่กับรถที่ค่างวดถูกเอา อันนี้นะคะเป็น นิสสันนาวาร่าค่ะ เป็นปี 2013 เลยนะคะ เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ manual นะคะคันนี้ ค่างวดอยู่ที่ 4,000 เอาไป 4,000 ถ้วนๆเลยค่ะ ตลอดสัญญา 6 ปีเลยนะคะ 4,000 ถ้วนๆเลยค่ะคันนี้ ตามนี้นะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าก็เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเพราะว่าของเขาจะเปิด cab ได้ แล้วก็ มันมีความกว้างนะคะ ภายในแล้วก็ที่สำคัญที่เจ๊น้อยขายได้เรื่อยๆหรือคือ ลูกค้าเนี่ยนิยมเอาไปบรรทุกนะคะ เพราะว่าคือแทบจะไม่ต้องไปเติมแต่งเสริมแต่งอะไรในช่วงล่างเลยค่ะบรรทุกได้แบบลุยๆกันยาวๆกันไปเลยค่ะสำหรับคันนี้อ่ะต่อไปตามเจ๊น้อยมาค่ะ ถ้าใครหารถค่างวดถูกแล้วสมรรถนะดีแนะนำนิสสันนาวาร่าคันนี้เลยนะคะ ต่อไปเราก็ตามมา อ่ะ คันนี้เราอยู่กับรถ7ที่นั่งค่ะ รถ7ที่นั่งคันนี้นะคะ เป็นรถเจ้าของคนเดียวด้วยนะคะ เป็น Nissan X-Trail ค่ะ คันนี้เป็นรถ7ที่นั่งคันนี้ได้เป็นปี 2018 เครื่องยนต์ 2.0 เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะคันนี้ เป็นขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะคะคันนี้เป็น 4 wheel ด้วยนะคะ ก็ยางก็ใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะยางเป็นยางปี 25 เลยค่ะใหม่กริบเลยค่ะคันนี้ก็สำหรับใครที่มองหารถครอบครัวนะคะ ครอบครัวเริ่มใหญ่ขึ้นรถเก๋งนั่งรู้สึกคับแคบคันนี้เจ๊น้อยแนะนำคันนี้นะคะ เพราะว่าของใหม่ในราคาเกือบ1.4 ล้านนะคะคันนี้เจ๊น้อยเปิดราคาที่ 460,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น 4 wheel ด้วยค่ะเอาตามกันมาสำหรับคันนี้โอ้ยมันเด็ดอะไรขนาดนี้สะดุดตาอะไรขนาดนี้สำหรับคันนี้เป็น Toyota REVO นะคะ เป็นแคปตัวยกสูงคันนี้เป็นปี 2019 นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ได้เป็นเกียร์แมนนวลค่ะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยอะ เอาไป 420,000 บาทค่ะสำหรับร้านของเจ๊น้อยก็มีรถประมาณนี้นะคะ ตอนนี้อันนี้คือพา FC มาให้เห็นว่าบรรยากาศรถภายในร้านของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้ช่างตาเดินวน ด้านหน้ารอบๆไปทีละคันวนอีกครั้งหนึ่งค่ะเผื่อใครเพิ่งเข้ามาแล้วเห็นรถแบบเอ้ยมันยังไม่เห็นไม่หมดอ่ะช่างตาเชิญเลยค่ะมอบหน้าที่ให้ช่างตานะคะ ช่างตาหลังจากช่างตาพาชมรถ อีกรอบหนึ่งในร้านของเรานะคะ จะบอกว่ารถของเรารถดีมีคุณภาพราคาเป็นกันเองอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ารถเราเนี่ยคือนอกจากจะมีการจัดสรรรถคัดรถมาเป็นพิเศษเพื่อให้ความมั่นใจกับ FC นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่คัดรถนะคะ เรายังมีทีมมาบริษัทมาตรวจสภาพรถนะคะ เพื่อก็เป็นการการันตีคุณภาพรถของเราในร้านนะคะ เพื่อลูกค้าบางคนที่บอกดูรถไม่เป็นไม่กล้าซื้อรถมือสองอ่ะไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าร้านของเรามีบริษัทมาตรวจรถเพื่อให้เกรดรถของเราเพื่อให้ลูกค้ามีความมั่นใจว่าคุณซื้อรถจากร้านสมวยรถมือสองของเราทั้งสองสาขานะคุณจะได้รถดีมีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญราคาเป็นกันเองนะคะ ลูกค้าเนี่ยอ่ะบรรยากาศของเราวันนี้ภายในร้านก็อาจจะเป็นนอกๆเมืองหน่อย แต่ว่านอกๆเมืองแต่ได้สัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะ อันนี้ก็เป็นความสุขส่วนตัวของเจ๊น้อยเลยนะคะ นอกจากจะอยู่ในอาณาจักรรถของเราแบบนี้ เดี๋ยวเราจะหันไปด้านหลังนิดนึงอยากให้ลูกค้ามาสัมผัสกับบรรยากาศว่าเฮ้ยมาจากเส้น นครสวรรค์มาเส้นอำเภอชุมแสงอะถ้ามันจะถึงร้านเจ๊น้อยมันจะเจอกับอะไรบ้างนี่นะคะ ตรงข้ามร้านของเรานั้นจะเป็นนริศักดิ์ฟาร์มปลากระพงนะคะ เป็นบ่อปลากระพงนะคะ ก็คือสังเกตจะเป็นบ่อปลาอยู่ตรงข้ามเต็นท์รถเลยค่ะ อันนี้จะเป็นจุดสังเกตง่าย ๆ ที่ลูกค้าจะมองนะคะ เพราะว่าจะได้จุดสังเกตจะได้ไม่เลยร้านเรานะคะ แต่เดี๋ยวเจ๊น้อยจะปักหมุดให้ท้ายคลิปนะคะ ว่าร้านเราอยู่ตรงไหนยังไงอ่ะนี่คือบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติสุดๆ ถ้าใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้พร้อมกับรถสวยๆแบบนี้ซื้อรถเสร็จ มีบริการขายปลากระพงเป็นๆกันในเลี้ยงในกระชังในแม่น้ำน่านอีกโอ้โหมันจะครบครันอะไรขนาดนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครบ้าเหมือนเจ๊น้อยค่ะ ขายทั้งรถขายทั้งปลาขายมันเป็นแหลกขายมาทุกอย่างมาเลยค่ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2568 เดี๋ยวช่วงบ่ายประมาณบ่าย 3:30เจ๊น้อยจะมีการไลฟ์สดภายในร้านนะคะ และที่สำคัญวันนี้เจ๊น้อยจะมี โปรโมชั่นเด็ดๆ ในไลฟ์สดวันนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เจ๊น้อยไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ